กูอยู่นี่เว้ยไม่ต้องโทร
เฮ้ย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 
วันนี้กูจะพามึงวิ่งจกปูน
เฮ้ยพี่พาผมไปไปหาหมอกันพี่ต่อยผมทีเดียวผมร่วงผมบอกเลยอย่าพี่
เลอ
ไม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายเหี้ยเกือบเอาเอารักษาที่ไหนนะสวัสดีครับ
เอาเอาคนนี้ไปด้วยไหมเนี่ยเอาเขาเรียกหมอหรือยังอ่ะถ้าเรียกหมอเด้งศพหน่อยครับ
เออ ใครโทรมาวะ
ไอ้ยังอ่ะ
จากนี่ยังอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินวะ
ฮัลโหลได้ยินวะ
เดี๋ยวไป ได้ยินได้ยินออกจากโรงพยาบาลยัง
มึงอยู่ใส่
ออกแล้วออกแล้ว
วิ่งวิ่งยังเกาะ
อยู่ใส่ละ
โอ้ยแม่งเอ้ยในรถ
อีหยัง
สองคนคุยสองสองอัน สุดยอดจริงๆ
กูอยู่กับโบไหมกูอยู่
อยู่ใส่ละ
อ่าอ่าพี่คุยก่อนนะแล้วผมคุยตามอ่ะ
กับโบไหม
<coughs> อ่ะพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ยังเกาะมึงยังโคตรไกลเกาะ
ผมผมอยู่กับพี่โรตีอ่ะเฮ้ยเงียบดิข้างๆอ่ะเงียบดิ
อยู่ใส่ละ
อยู่ไอ
รถมึงหายแล้วมึงวิ่งโคตรไกล
อยู่ อยู่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลกำลังเติมน้ำมัน
เออกูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลน่ะ
ปั๊มน้ำมันบ่
เออใช่ใช่ใช่
ชนปั๊มเลยบ่
กูอยู่นอกเมือง
ไม่ไม่ได้ชนยังไม่ได้ชนอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองในเมือง
จกปูน
นี่เด้นี่นี่นี่
ในเมืองเออ
รอบเมือง
นอกเมืองใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
บอกว่ามันมันบอกแล้วมันบอกแล้ว
พี่ชาย พี่ชายต้องเอารถจอดไว้ตรงข้างนอกพี่แล้วเราก็วิ่งไปตรงรถเว้ยแล้วเราก็ขี่รถออกไปเลย
รถขี่ไป
ผมมีแผนผมเคยใช้กับฮังเลแล้ว work เราจะจอดรถไว้ที่นึงก็คือเราจกเสร็จใช่ไหมตำรวจมาเราจะขอตำรวจวิ่งให้ตำรวจวิ่งตามแล้ววิ่งไปขึ้นรถเราแล้วเราก็ขี่ไปเลย
อ่า อ๋อคือแบบมึงล่อให้ตำรวจวิ่งแล้วก็ <laughs> ไอ้เหี้ยถ้าโดนยิงก็คือจบนะแต่ถ้าแต่ถ้าตำรวจตำรวจไม่มาก็คือเราเราก็หวานแค่นั้นเอง
เอ้า เรา เราก็ปลดล็อกรถเราก็ขึ้นรถเลย
แต่แต่เราใช้ เออเพียวว่ะเพียวว่ะวิธีนี้เอาเอาไว้ใช้หนีไป
เออเราวิ่งแล้วเราวิ่งไปตรงรถอะพี่เพราะตำรวจมันวิ่งมามันไม่ได้เอารถมาไงแล้วก็รอด
ไม่ไม่รอดถ้าตำรวจไม่ลงสองตำรวจอยู่ในรถคันหนึ่งก็คือเขาจะวอบอกแล้วมันก็โดนไล่อยู่ดี
ไม่พี่ก็คือก็ยังไงพี่ก็รอดละ อ้าวเรียบร้อย <laughs> เวลาเจอมันแม่งทำอย่างนี้แม่งโคตรดีอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอรอรอไวเก้ก่อนไวเก้กับพี่สาวไวเก้ก่อน
เฮ้ยเกจะไปด้วยเหรอ เฮ้ย
เออเขาจะบอกเขาจะขึ้นรถกระเบะกับเรากระเบะ
นี่แหละพี่สาวพี่สาวพี่รู้ป่ะเวรกรรมเขาก็คือแทงพี่ไวอาก้าแล้วเขาก็พาขี่รอบเมือง
เฮ้ยใครใครใครทำมือน่ะ ใครทำมือยืนอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นเขา
เอาไปด้วยนะ
ส่องเราเปล่า
เดี๋ยวเขาแอบดูแล้ว
เกือไปว่า
อย่าอย่าแอบดูผมครับคุณผู้หญิง
อย่าบิวนะครับนั่งนั่งข้ามบักหนวดนั่งข้ามบักหนวด
ว้าว ผมลิขิต
เฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมันล็อกที่นั่ง <laughs> กูเคย
<laughs>
เคยแล้วมึงเอา
ไป รถครอบครัวไปไปพาผมไปเก็บของก่อน
สาวครับ
ตะบานตะบาน
ฮะ
ไปเป้าไปเป้ารถครอบครัว
ไปไหนอะพี่ไปไหนกัน
ไปจกปูนไปเป้า
<laughs> คันนี้แหละ
ไปเถอะครับพี่เจริญเจริญนะคะทุกคน
รับ รับพนักงานก่อสร้างเพิ่มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซ้าย
ลงใส่ขวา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 ลงขวาเมื่อกี้น่ะ
เอา เอาลงนี่ก็ได้
อย่าอย่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยโคตรเอา
ธรรมดาที่ไหน
เชี่ยพี่กูโคตรเอา
ธรรมดาที่ไหน
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมึงซ่อมมามึงซ่อมมา
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แมนแมนแมน
ไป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 
ลงไงอ่ะตัวเนี้ยไปไงวะ
ลงทางขวาทางขวาไม่ทางลงเห็นนะ
ตรงไปตรงไปนี่ตรงไปทางรางรถไฟนี่ล่ะมันเลี้ยวได้
ลงเนี่ยนะ
อ่าลงไปเลยนั่นแหละสวย
ไอ้เหี้ยข้างหลังไม่มีเข็มขัดนะเว้ย ข้างหลังไม่มีเข็มขัดเว้ย
ไปไปไป เลี้ยวขวาเข้าซอกนี่ไปเลยเข้าซอกซ้ายไปเลยไป
เลี้ยวเหรอแล้วก็เลี้ยวขวาไม่ดีวะ
เดี๋ยวมานะครับธุรกิจพันล้านเก็บวันนี้นะครับแล้วเก็บปูสิบหกถุงอุ้ยผมมีห้าสิบถุงแล้วตอนเนี้ยห้าสิบถุงก็ห้าหมื่นอ่ะอ๋อแล้วก็
ไอ้เก็บตู้เก็บที่อะไร
อืมโอเคมาละไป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 เรามาเยอะเราไม่กลัวหรอกใครจะมาปล้นเราว่าถามจริง
ไปเยอะ
อืม
เออไอ้เหี้ยปล้นนี่คุ้มเลยไอ้เหี้ย
เลี้ยวไส้เลี้ยวไส้เลี้ยวไส้
<laughs> แต่นี่จะให้คนรู้เส้นทางขับเนาะอ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
มาร์คที่มาร์คเลย
อ่าให้บุกนินขับก็ได้อะ
เอานี้ครับนะ
มันจะดิบๆหน่อยเด้อนินเด้อ
โอ้รถมันแรงก่อนเนาะ อ่า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 จะทิ้งมันอย่างเดียวเลยเว้ย
ก็ขยับขยับที่ที่
ขยับที่ไม่ขยับรถ เออขยับแล้วเออไปดิน อ่ะลงไปดูดิ
มีบ่บ่มีก็ขึ้นเดี๋ยวจะไปดูข้างหลังไปไปรับบอกข้างหลังก่อน สวยไป
Let's go.
จากปูนแบบครอบครัวครับ
ไปได้มีบ่บ่มี
ขึ้นขึ้นขึ้น
บอมี่บอมี่
ตรงไหนปูนเยอะบ้างอ่ะต้องมีจุดไหนแบบสี่ถุงอ่ะจำได้อยู่นะ
ไม่มีใครเคยทำบอกว่าแบบนี้
มีใครก็ไม่รู้
ไม่ได้มีอ่ะ
คนนึงอ่ะที่เคยทำอ่ะ
ปกติเขาเขาน่าจะมาแค่สองคนไม่เกินสามกูอ่ะ
สองคนอ่ะแม่นบอโรตี
เฮ้ยเรามาเยอะกว่าเขากลัวไป
มัน
โรตี
อะอะไร
แม่นบอจำได้ปะมีคนเคยทำนะที่แบบจอดรถทิ้งไว้แล้วไปขับรถนะ
เออ
อืม
ตำรวจสองคนไล่กูสองคน
อืมใครสามคนนี้
ไข่ <coughs>
ผู้ใดวะ
ไข่ว่าผมก็โดนไล่นะครับคนนึงยิง taser มาไม่แม่นผมก็เลยรอดครับโทษทีผมจุกเป็น
เดี๋ยวไปตัวนี้กี่ถุงอ่ะนิน
ทางขวาทางขวาสองถุงสองถุงสองถุง
ถุงนึงปะ เอาถุงเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงไปดู
ไปเก็บกัญชาด้วยตรงไปเก็บกัญชาด้วย
ฮักครั้งแรกเลยแหกกดฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม
มันไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่มีไม่มี
ทำไมมันไม่มีเลยวะนี่กูบอกแล้วนิน
โอ้ยคนเต็มเซอร์ไป
ในเมืองกูดีกว่ากูบอกแล้วโซน
สุดละ
ทางขวาทางขวานี่ไงนี่ไงถุงนึงถุงนี้นี่อ่าลองกด
นี้มันเยอะใช่ปะ โซนนี้ถ้าจำไม่ผิดเยอะอยู่นะ
มามามา
จอข้างๆจอข้างดู ไม่มี
ใบบีเฮ้ยมันหายหมดจริงๆเออในเมืองดีกว่านะนินจริงๆกู
บอกว่าไปกดในในเมืองไปกดในเมืองดิ
โอเคเข้าเข้าเส้นเมืองแล้ว
ว่า
งั้นงั้นไปเมืองไปเมืองเลยก่อน
เออ ว่าว่าแผนกูเฟี้ยว
เรียบร้อย
เฮ้ยกูว่ากูคว่ำกูว่ากูคว่ำ
ว้ายเรียบร้อยอื้อหือ
กูว่ากูคว่ำกูว่ากูคว่ำเออ
อู้
เฮ้ยรอดว่ะเฮ้ย
ธรรมดาน้อง
สวยงามสวยงาม
ใช่ ไอหมอแม่งทำกูเสียวจะผายเฮ้ยไอ้หางเนี่ยว่ะเป็นครอบครัวเว้ย
เอาไปเต็มสิบไปเต็มสิบ อ่ะ เออไปชวนมา
ไป
เฮ้ย
เป็นแรงงานต่างด้าวปะ
เอาปูนมานะ
เฮ้ยไปดิไปดิไป
เอาโหชัดเลย ม้าเลยชัดกว่า
เฮ้ย
เย้
ขึ้นดีๆสิโอ้ย
โอ้ยผมขึ้นก่อน
ขึ้นดีๆเดี๋ยว
เฮียครับเนี่ย กูตาย โอ้ยชีวิตเนาะชีวิต
นี่
เจ้าอืม
โยโย่เลยเลยครับเลยไปนอกรถแล้วครับกลับมาครับกลับมาครับ
เลยค่ะเลย เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา
เดี๋ยวเออจอดไว้จอดไว้จอดไว้ประมาณนี้ประมาณนี้นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
ไปพี่แม็ก
เจ้าข้าเอ๋ยเจ้าข้าเอ๋ย
ไปไป ไปไปไปวิ่งพี่วิ่งพี่
วิ่งวิ่งวิ่งตำรวจมาแล้ววิ่งมารถนี้
เอ๋ยเจ้าข้าเอ๋ย
แรงงานแรงงานต่างด้าว
ใช่ไหม
แรงงานต่างด้าว
ใช่ไปด้วยกันหมดเลย
อ่าโอเคโอเคได้ได้ได้ไปไปไป
ไปครับไปครับตำรวจยิ้มอ่ะ
ไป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 
รอบรอบละหนึ่งหมื่นบาทเลยปะ
ลงคนละฝั่งด้วยนะ
จกปูนกันเป็นครอบครัว
จกเลยนะพร้อมยังจกเลยไหม
เออ
ครับมามีจกเลย
จกเลยจกเลย
หนึ่งสองสาม
จกเลย
ตำรวจไม่พอโอ
เอ้าเขาไป airdrop
ย
สวย
กันไง ไป airdrop กันหรือเปล่า
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพาพี่เข้าไป
ไปไป
ไป let's go
ก่อน
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาอยู่ไหนเนี่ยพี่โรตี
ต่อได้เพราะตำรวจน่าจะมาได้ว่า
พี่โรตี ไป airdrop airdrop เปล่า
ตำรวจไม่ พอ
airdrop เราพวกเยอะเราเราพวกเยอะไปดิไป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 
ไอ้ดอกไงไอ้ดอกไปดิไป เออว่ะเออว่ะ
ไปไปไป
ไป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 
ค่อยๆทำกันค่อยๆ
อย่าเด้อใจเย็นเด้อ
ใจเย็นนะ
เขาเปิดวอลเมื่อกี้ฉันว่า
เขาเปิดหวอ เขาเปิดหวอแล้วเขาไป
เขาไล่ใครอ่ะเขาเขาไม่ไล่ฉันปะไม่ไล่พวกเราปะ
คน ใช่เมื่อกี้เสียงหวอไกลแล้วเขาก็ไปไกลเลยเนี่ยแล้วเขาก็มาใกล้ต่อ
อ่า
เตรียมเตรียมไว้เตรียมไว้เตรียมไว้ตำรวจมาละ เราหลบเหรอ
รถหาย
ตำรวจขับหารถ
สามคน หยุด
รถหายรถหายไปหารถก่อน
เอ้า เอ้ารถหายจริงเหรอเอ้ยหยุด
ค่ะกำลังวนหารถอยู่ค่ะ
รถอะไรเอารถอะไรมา เอารถอะไรมาคะนะ
เลิศ
ต้องหาเจ้าของรถก่อน
โอ้ยหยุดนะ โอ้เขาวิ่งเขาวิ่งสามคนเลยลงไปด้านล่างแล้ว
ไปหารถค่ะไปหารถ
หญิงสองหญิงสองใช้หนึ่งฮะ
หารถค่ะ
กูเกม
จะจับกุมนั่นน่ะผู้หญิงสองคนเห็นไหมขวามือผู้หญิงผมม่วงกับผู้หญิงผมขาวลงไหล
กูเกม
นั่นแหละนั่นแหละผู้หญิงสองคนนั้นด้วย
เกม กูเกมเสียสองถุงกูเสียสองพัน
ทางทาง
แม่งเอ้ย โอ้ ทำไมกูไม่รอดวะแม่งเอ้ย taser ลากหัวคมๆกูเสียอีกสองพันกูเสียตังค์ไปกี่บาทแล้วนะไม่วันเนี้ยฮะหืมกูถามจริง ไม่เข็ดปะผมบอกเลยว่าผมไม่เข็ดว่ะทุกคนคิดไงวะ กับการที่ผมไม่เข็ดอ่ะผมไม่เคยเข็ดอะไรกับสิ่งพวกนี้จริงๆผมบอกไว้ก่อนผมไม่เคยเข็ดว่ะโดนปรับสักกี่พันผมก็ไม่เข็ดว่ะ <laughs> วันนี้ <laughs> เราจะมาสองคนเลยเหรอไม่ทำไมมาเยอะจังวะ คึกคักว่ะ
ไม่รู้อ่ะวันวันนี้มันแปลกไงไม่รู้
เฮ้ยแต่แต่สนุกนะแต่แต่สนุกนะ
เออส่วนมามั่วซั่วไปหมดไอ้เหี้ย
<laughs> แก๊งดูวงดูไว้แก๊ง
ไอ้เหี้ยแกงด้วยมาไอ้สัตว์
ไม่ใช่ว่าผมชวนแก๊งดูไว้มาโจกอะทุกคนคิดเอาละกันอะ ไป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 กันไปกันไปกันไปกัน ไปพร้อมกันไปได้ไกล <laughs> โอ้เรียบร้อย
เออ
อะไรครับคุณตำรวจเราไงเราลงพร้อมกันไหม
มันลงรถมาแล้วมันลงรถแล้วมันตามมามันตามมา ไปแล้ว
กูจะโดนอีกแล้วเหรอ <laughs> กูโดนอีกแล้ว
ไปจับผมนะครับ
โอ้พอเลิกกูไม่จกแล้วปูน <laughs> ผมวิ่งกากมากทุกคนจริงๆผมวิ่งโคตรกาก
มาดูด้วยก็ได้
โอ้ยเนาะ กูโดน <laughs> กูเศร้าแม่งเอ้ยฝั่งนู้นแม่งคือแบบรอดหมดมีกูคนเดียวได้ไม่รอดเออกูเศร้ากูโดนอีกแล้ว
เดี๋ยวผมไปดูให้ก็ได้
มารับแล้วมารับแล้ว ครอบครัวไงครอบครัวไง
<laughs> ผมไม่จกแล้วผมเลิกผมโดนหลายครั้งแล้ววันเนี้ยผมพอผมจะตกป่าทุกวันนี้
เฮ้ยเอาเถอะหน้า
ผมขอพูดเลยผมจะไม่จกอีกตลอดไป
เฮ้ยเอาเถอะหน้า
กูเกลียดตำรวจ